สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมบ้านนะครับ บ้านต้องบอกว่าเป็นบ้านอยู่ในโครงการบ้านหรู โครงการพาโนวิวเขาใหญ่นะครับ โครงการนี้มีทั้งหมด สี่สิบ หลังนะครับ เป็นบ้านที่แทบไม่มีใครขายเลยนะ ในโครงการเนี้ย รปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นิติบุคคล ยังดำเนินการดูแลโครงการอย่างดี สระว่ายน้ำเป็นบ่อเกลือนะครับ อยู่ใกล้ๆกับวงเวียนหมูสีนะครับ อยู่ใกล้ๆถนนธนรัตน์ ประมาณแค่ สาม กิโลเอง และละแวกนั้นนะครับ คาเฟ่เจ้านกฮูก ร้านอาหาร ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็มีความสะดวกสบายในการเดินทางนะ ตัวบ้าน ผมกล้าพูดได้ตรงๆว่าทั้งโครงการเนี่ย บ้านหลังนี้ บ้านเลขที่บ้านสวยที่สุดครับ แปดแปดแปดทับแปด ครับ บ้านเลขที่ เนื้อที่ของบ้านเนี่ย สามร้อยสาม ตารางวา แต่คุณเชื่อไหม เฉพาะพื้นที่สวน ผมเชื่อว่าเจ้าของเดิมอะชอบการทำสวนแล้วก็ชอบธรรมชาติมากๆ นี่ขนาดว่าอยู่ใจกลางเขาใหญ่นะครับ นี่ขนาดอยู่ใจกลางธรรมชาติ แต่เจ้าของสวนนี่จัดบ้าน จัดสวนรอบบ้านแบบไล่ระดับสนามหญ้าต้นไม้ ทรงพุ่มกลางต้นไม้สูงนะฮะ มีในพื้นที่รอบตัวบ้านเลย แล้วบ้านเนี่ยไล่สเต็ปด้วยนะครับ ชั้นล่าง ชั้นลอย แล้วก็อีกชั้นสองนะครับ แล้วมีอีกหนึ่งหลังที่กำลังก่อสร้างอยู่ แต่ก็ยังต่อเติมไม่เสร็จ บ้านที่กำลังก่อสร้างหลังที่อยู่ข้างๆเนี่ย ผมว่าลงเงินอีกประมาณสัก สามแสน สี่แสน เนี่ยได้อีกหลังหนึ่งนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะฮะ ส่วนตัวบ้านหลังใหญ่เนี่ย ด้านในมีครัวที่เป็นครัวไทยเนาะ มีห้องน้ำด้านในครับ มีห้องน้ำครับ ห้องรับแขกที่เป็น อ่า ที่เป็นโซน living room เนี่ย ต้องบอกว่ากว้าง กว้างมาก กระจกเป็นรูปตัว L เพดานสูงครับ เพดานสูงประมาณ สี่ เมตรกว่าๆ เพดานนะฮะ รอบตัวบ้านมีระเบียงทางเดิน เป็นระเบียงไม้ระแนง เป็นระเบียงทางเดินรอบตัวบ้าน เช้าๆเย็นๆ หรือว่าเวลาเราเดินออกมา เราจะได้รู้สึกถึงฟีลของธรรมชาติ ตอนที่ผมไปถ่ายวิดีโอรีวิวนะครับ เสียง เสียงนก เสียงของธรรมชาติอะ เสียงแมลง รู้สึกว่า เออ นี่มัน ผมอยากแนะนำให้เป็นบ้านหลังที่สองของหลายๆท่าน ครับ บ้าน สามห้องนอน สี่ห้องน้ำ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะครับ ตัวห้องที่เป็น master room เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลย ห้องน้ำปูกระเบื้องหินอ่อน มีอ่างจากุชี่ อยู่ติดกับหน้าต่าง รอบ รอบอ่างปูด้วยหินกรวด อยากให้เห็นบ้านจริง สวยจริงๆครับ แล้วก็ ตัวของ Master Room เนี่ยห้องใหญ่มากนะครับมีโซนที่เป็นแยกไว้เป็นตู้เสื้อผ้าไว้แต่งตัวด้านใน อีกต่างหากที่แยกออกมาจากตัวของ ห้องนอนนะครับเนาะบ้าน ไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างครับบ้านสวยจ้างแม่บ้านทำความสะอาด อาทิตย์ละสองครั้งนะครับ ไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างนะครับและ การจอดรถเนี่ยสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับเนาะผมจะบอกว่าเหมาะมาก จอดรถได้ทั้งหมดหกคัน จอดในร่มนี่ประมาณสองคันนะครับแล้วก็จอดตรงทางเดิน ตัวบ้านได้อีกประมาณสามคันนะครับ จอดรถได้ประมาณ สี่ห้า คันเลยเนาะบ้านหลังนี้ติดถนนสองด้านครับรั้วบ้านเป็นพุ่มไม้ครับ ในบ้านมีต้นลิ้นจี่ ออกลูกดกสวยละวันนั้นลองชิมดู รสชาติใช้ได้เลยนะครับเนาะ ก็ต้องบอกว่า ราคาเนี่ย สิบสองล้านเจ็ดแสนบาทนะครับค่าใช้จ่ายในการโอนคนละครึ่ง ซื้อตอนนี้ ซื้อตอนนี้ เป็นราคาที่สมดุลมากครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ มอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เสร็จนะครับ จะกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้ราคาถูกทันทีเลย เพราะว่าจากบางปะอินเนี่ยต่างระดับบางปะอินถึง จุดลงทางด่วนถนนธนรัตน์เขาใหญ่เนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณ ไม่ถึงสี่สิบห้านาทีครับ เดินทางมาตรงนี้นะครับเนาะ เดินทางสะดวกมากจะกลายเป็นว่า คุณอยู่เนี่ย คุณอยู่บ้านมีบ้านอยู่เขาใหญ่ยังไปทำงานโซนกรุงเทพรอบนอกปทุมธานีได้เลยนะครับโซนรังสิตเนี่ย ยังไปทำงานทันนะครับ แล้วก็ แล้วก็การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับ เหมาะสำหรับ อยู่อาศัย ซื้อไว้เป็นบ้านหลังที่สองเนาะ คือคือความความโดดเด่นของโครงการเนี่ย หนึ่งหลัก โครงการ ยังคงอยู่และก็ดูแลอย่างดีนะครับบ้านแต่ละหลังที่ผม ที่ผมขับรถเข้าไปดูอะ หรูๆทั้งนั้นเลยนะครับบางหลังใหญ่กว่านี้อีกเพราะฉะนั้น ชุมชนน่าอยู่ ครับ ชุมชนเนี่ยน่าอยู่มาก อยากให้ ครับอยากให้ทุกทุกท่านนะครับเนาะ เข้ามาชมพื้นที่จริง สิบสองล้านเจ็ดแสนบาท ตอนนี้ราคาไม่แพงนะครับยิ่งมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เสร็จ ยิ่งจะบอกว่ากลายเป็นของถูกไปเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เนาะ สำหรับท่านใดสนใจนะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ลองมาชมดู แล้ว คุณจะชอบ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ